ไม่ทรยศอีกแล้วคือเพื่อนใน ช่องบางครั้ง6 เดือนเจอครั้งก็มีต่อไปจุดนี้จะเจอกันหมดครับ ผมถ้าทำกันไปหลายๆปีเป็นเรื่องปกติ จะรอสมน้ำหน้าเขาเหรอไอ้รวย <laughs> พี่ไอ้ระวังนะวันนี้ พวกเรามีแต่เด็กใต้เข้ามา <laughs> คนน้องน้องชายเนาะ <laughs> คุณย่าเนี่ยไม่ใต้หรอกใต้ไหน ไทยแท้เลยแหละ ไทยอยุธยาบอก ไทยอยุธยาตอนนี้เขาก็เป็นไทยพิจิตรแล้ว <laughs> วิคอมเมนต์ไอ้ค้าง คอมเมนต์ไอ้ค้างตั้งแต่ของต้นห้องอะนะ ตัวไลท์นะ สวัสดีค่ะคุณปูเอามาแล้ว ท่านรอง ท่านรองคือตื่นสายแท้ พี่จันเปงคะกราบค่ะ สวัสดีค่ะน้องหญิงติ๋วพี่พจมานสวัสดีค่ะ น้องเปี้ย ให้หัวใจก็ I love you เนาะ <laughs> ไอ้ไอ้เลยสมน้ำหน้าไอ้เห็นเขากินไอ้ผักบุ้งเนาะกินผักบุ้งก็เอา ขนมจีนน่ะเปิบเข้าปากกันเนาะ อ่านสิพิมพ์ตั้งยาว อ่านสิพิมพ์ตั้งยาว สวัสดีค่ะพี่ท่านหมื่นนั่งรถอยู่ค่ะไปรับบัตรประชาชนของเยอรมัน อ๋อ อ่านแล้วครับ คุณย่า ใต้ทุ่งกุลาครับ <laughs> นั่นแหละไม่อ่านให้หมดถึงไม่รู้มัวแต่หุล็อก อากอากค้างเลยเห็นไหมอู้ยต้นห้อง <laughs> สวัสดีน้องแขกแขก พี่พจมานลบคลิปได้เลย นะ คะ คุณน่ะท่านเลขาก็ท่านรองก็ทำอะไรกัน ให้กันลบคลิปอีกแล้วหนูอัพโหลดแล้วค่ะ จ้าน้องหญิงติ๋ว วิ ไอ้นั่นก็ไอ้หมดไปแล้ว <laughs> เสียงคลิป <laughs> โอ้ยเนาะพระเจ้า <laughs> หนุ่มอุบลรักษาคนอุดรบ่ <laughs> แล้วมันก็ไปไปมันก็หยุดนะ ไอ้ละงึดร้าย ถึงพิณนี่ก็ได้ ชอบหยุดเป็นช่วงๆนะ <laughs> ใครพิมพ์อะไรเดี๋ยวกันนะทำไมผักบุ้งเดี๋ยวไอ้ไปอ่านเดี๋ยวกันที่ <laughs> เสียงพิณไม่ดังเลยเนาะ ตอนห้องเขาบอกเขารำคาญเสียงพิณเขาไม่เอาหรอกเขาเอาเสียงเขาเองเสียงเขาเพราะเขาเสียงพิณประสานว่ะ หนูอัปโหลดคลิปนี้ยาวมากค่ะ71 นาทีค่ะพี่พจมาน อ้าวเพิ่งเป็นสาวหรือพี่เปียเพิ่งมีบัตรประชาชนจากน้องชายเนาะ ทำไมผักบุ้งไม่ดีดเข้าลูกกระตาเลยปูเห็นกินแล้วหมั่นไส้อยากกิน <laughs> ต้นห้องเขาก็จะว่าต้นห้องได้นิสัยใหญ่ ใช่ไหม ใช่ไหมแขกขายถั่ว แต่ละคลิปก็เนาะ <laughs> ไอ้ไอ้เพิ่งไปตอบคอมเมนต์เนี่ยอัปโหลดคลิป4 หรือ 3 ชั่วโมงครับ9พี่ไปต่อบัตรประชาชนบ้านเขามาน้องชายแขกอ๋อเขาไม่ใช่เพิ่งเป็นสาวต้องมีบัตรประชาชนบ้านเขาด้วยเนาะ น้องลงไลฟ์ไม่ได้ค่ะพี่หนวด <laughs> ไอ้ <laughs> ไอ้ตุ๊ก <laughs> น่ะเราบอกให้ไอ้ทำคลิปวนไอ้ว่าไอ้ทำคลิปอย่างเงี้ยดีที่สุด